Welcome to บางแสนนะคะ เหมือนอยู่ญี่ปุ่นโตเกียวอะไร เข้มข้นมาก เต้นครั้งแรกนะ สวัสดีค่ะที่เราทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Amy Kitiya นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวบางแสนกันนะคะ ซึ่งเอาจริงๆว่าแอมอะยังไม่เคยไปเที่ยวบางแสนแบบจริงจังนะ อย่างมากก็คือไปกินข้าวแล้วก็กลับนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปกันนะคะแบบ one day trip นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อยากไปเที่ยวแบบใกล้ๆกรุงเทพแล้วก็ไม่ได้อยากนอนค้างคืนนะก็แนะนำนะคะว่าบางแสนก็เป็นที่เที่ยวที่ใกล้ที่หนึ่งซึ่งเรานะคะจะพาไปดูนะคะทั้งแบบร้านกุ้งเต้นร้านเด็ดที่คนลงเยอะมากใน TikTok นะแอมเกิดมายังไม่เคยกินกุ้งเต้นเลยนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะพานะคะ ไปดูพวกร้านคาเฟ่ร้านข้าวก่อนออกนอกบ้านนะคะ เดี๋ยวแอมนะคะจะใช้เป็นน้องเซรั่มนะคะของแอมโกลนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นแบรนด์แอมเองนะทุกคนราคาน่ารักมากแค่ 390 บาทนะคะ แล้วก็เราจัดโปรนะคะ 3 ขวด 999 เฉพาะคนที่เห็นนะคะ ในวิดีโอนี้เท่านั้นนะ ใช้แล้วหน้าใสนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือแต่งหน้าติดง่ายนะคะ หลังจากที่ลงเซรั่มเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แอมจะมาลงอันนี้ค่ะ ใช้ทุกวันเลยทั้งหน้าแล้วก็ตัวนะคะ แอมชอบมากทุกคน ก็คือของนามิจ้า อันนี้นะคะจะเป็นนามิแอมเฟรช Hya Hemp Seed Oil Brightening Gel อันนี้เนี่ยเขาจะเป็นเจลนะคะ ที่ช่วยให้หน้าใสนะจ๊ะ โดยส่วนตัวเนี่ยเราชอบเนื้อเจลเขามากเลย จะเป็นเจลแบบซึมไวนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเขาจะเน้นนะคะ ความชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่าเขาจะมีไฮยาเข้มข้นเนาะ แล้วก็ที่แอมชอบมากๆเลยนะ คือเวลาใช้อ่ะ มันจะได้ feel แบบเหมือนผิวผ่อนคลาย จะรู้สึกเย็นๆ แล้วก็ความพิเศษนะคะ คือเราสามารถใช้น้องคนเนี้ยมาร์กหน้านะคะ เวลานอนก็ได้ ซึ่งเขาเนี่ยจะมีนะคะเป็นน้ำมันจากเมล็ดกัญชงนะ ซึ่งอันเนี้ยเขาจะเป็น antioxidant ไม่ให้ผิวเราเนี่ยแก่หรือว่าผิวเหี่ยวนั่นเองนะ แล้วก็มีวิตามิน B3 ที่ช่วยลดพวกจุดด่างดำนะคะ รอยสิวอะไรต่างๆ ไม่มีนะคะ พวกพาราเบนนะคะ ซิลิโคนหรือว่าสารที่ก่อให้เกิดการอุดตันหรือการระคายเคือง หาซื้อได้นะคะที่ 7-Eleven นะคะ ก็ 49 บาทเท่านั้นเอง เราสามารถนะคะทาได้ระหว่างวันด้วย ไม่ว่าจะเป็นที่ตัวนะคะ หรือว่าที่หน้านะคะ อันนี้ก็คือแบบแนะนำเลยนะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงทุกคน คือแอมอะทำใช่ไหมเป็น favorite ประจำปีนะคะ ก็คืออันนี้แล้วก็เป็นถุงเครื่องสำอางด้วย ซึ่งแอมมาใช้ในไลฟ์บ่อยมาก ก็คือนี่ค่ะทุกคนค่ะ คือรองพื้นนะคะของเจ้านางทุกคนเขาว่าจะมีทั้งหมดนะคะ เป็น 4 เฉดสีนะคะ มีตั้งแต่ผิวขาวนะคะ ไปยันถึงผิวแทนนะ แอมจะทาให้ดูก่อน อันนี้เนี่ยคือเบอร์ 3 นะ ให้ดูการปกปิดของเขานะคะ เราสามารถใช้มือเกลี่ยก็ได้ หรือว่าจะใช้แปรงก็ได้นะ เอาที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะ แต่โดยส่วนตัวเราก็ใช้ได้ทั้งมือทั้งแปรงนะคะ เนี่ยทุกคนดูดิ คือความปกปิดของเขาคือแบบขั้นสุด และที่สำคัญคือสีอ่ะเขาจะไม่ได้วอกไม่ได้ลอยนะ คือสีทำมาเหมาะนะคะ กับคนที่ผิวแทนนะทุกคน น้องคนนี้นะคะเขาจะมี SPF 30 ด้วยนะคะ แล้วก็มี PA บวกบวกบวกนะจ๊ะ ให้ผิวชุ่มชื้นมากขึ้น แล้วก็มีเป็นเทคโนโลยีนะคะ Silky Soft Dry Powder นะ คือทาไปแล้วอ่ะเขาจะมีความไม่ทำให้หน้ามันนะ เหมือนแบบทาแป้งไปแล้ว อันนี้คือด้านที่ทาแล้วนะคะ แล้วก็เนี้ยคือด้านที่ยังไม่ได้ทานะ จะสังเกตว่าเขาปกปิดได้ค่อนข้างดีเลยนะ แล้วก็ซองหนึ่งอ่ะคือใช้ได้นานมาก ด้านหน้าเนี่ยเขาเขียนมาเลยนะคะว่าปกปิดนะอำพรางรูขุมขนนะคะ แล้วก็รอยแดงรอยสิวนะคะ ดูเล็กลงให้แบบผิวมันดูเนียนนะคะ ให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้นเนาะ มีเลดี้ปางนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะทุกคนน่าจะแบบเห็นแล้วก็รู้จักกันอยู่แล้วเนาะซึ่งน้องเขานะคะจะหาซื้อได้ที่ไหนเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เขานะคะจะมีเป็น brightening booster แล้วก็ Hya Essence ในนี้ด้วยนะ ก็คือบำรุงไปเลยนะคะ ในขั้นตอนเดียวนะ ทั้งรองพื้นกันแดดนะคะ แล้วก็บำรุงด้วยเนาะก็จะได้ผิวแบบนี้นะจ๊ะอ่ะต่อมานะคะจะมาทาแป้ง อันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เราชอบ แล้วก็เอาลิปของแบรนด์เนี้ยไปอยู่ใน favorite ประจำปีด้วยนะ เพราะว่าใช้แล้วชอบมาก แล้วล่าสุดนะคะเขาส่งอันนี้มาให้ทุกคนเป็นแบรนด์นะคะ Ever Pink ซึ่งทุกครั้งนะคะที่แอมทาลิปเนี่ยจะให้ดูก็คือสภาพกังมากแม่ลิปนะคะของแบรนด์นี้เป็นลิปออร์แกนิกทุกคน ใครที่แบบผิวแพ้ง่ายนะคะ อยากให้ไปลองเลยเดี๋ยวจะแกะดูด้านในนะคะว่ามีอะไร นี่มาให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ เขาจะมีเป็นตัว tint sunscreen นะคะ แล้วก็มีนะคะเป็นตัวแบบว่าบำรุงของเขานะ แล้วก็จะมีแป้งนะคะ ซึ่งเราลงรองพื้นแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะใช้เป็น แป้งนะคะ แอมจะใช้เป็นแป้งเบอร์ 3 นะคะทุกคน แพ็กเกจของเขานะคะ จะมีความแบบมินิมอลนะคะ สบายตานะ เป็นอารมณ์แบบว่า clean clean นะคะ แล้วก็แบรนด์นี้เนี่ยเขาเป็นวีแกนด้วยนะ คือไม่ทดลองกับสัตว์นะคะ แล้วก็ดีมากทุกคน คือโดยส่วนตัวเราใช้ลิปแล้วเราชอบมาก blush on ก็คือชอบมาก คือซื้อเองนะ แบรนด์มาเห็นแล้วแบรนด์ก็แบบเฮ้ยทักมาหาเราอะไรเงี้ยเราก็ดีใจนะ เพราะว่าเป็นแบรนด์คนไทยที่แบบคุณภาพเขาดีจริงๆ ซึ่งด้านหลังเนี่ยเขาเขียนมาเลยนะคะ บอกว่ามีนะ ceramide จะให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ปลอบประโลมผิวให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะจ๊ะ ก็จะถ่ายให้ดู ว้าว มีความเบาๆนะ โอ้ยสีได้นะทุกคน แต่เนื้อแป้งคือเนียนมาก แป้งเนี่ยเขาจะมี SPF นะคะ 30 นะคะ PA บวกบวกภาพของเขาอ่ะจะเป็นเนื้อแบบว่าเบาๆละมุนละมุนอะเวลาทาแล้วมันจะรู้สึกสบายหน้าไม่เจ็บหน้านะ แล้วก็ไม่ได้แบบดูดแป้งขึ้นมาเยอะเกินเวลาทาแล้วมันไม่ทำให้แป้งแบบว่าเป็นคราบหรือแบบดูเยอะๆอะค่ะ ทาไปได้เลยนะคะ ทั้งหน้าทั้งคอนะจ๊ะ ให้สีมันแบบ smooth smooth นะคะ ซึ่งแป้ง Ever Pink เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 3 เฉดสีนะทุกคน แล้วก็เนื้อค่อนข้างดีมากๆเลยนะ คือผิวดูดิ ผิวเนียนมาก แล้วก็เดี๋ยวแอมนะคะ จะดูกันว่าน้องเขาเนี่ยจะอยู่ติดทนทั้งวันไหม เพราะวันเนี้ยเราจะออกไปข้างนอกกันทั้งวันเลย เดี๋ยวแอมนะคะจะขอตัวนะคะ ไปแต่งหน้าบนรถต่อ แล้วก็เราไปเจอกันบนรถจ้ะ ไปจ้า
ให้ดูนะจ๊ะ อันนี้คือกระเป๋าเครื่องสำอางอันเล็กๆ ทุกคน ก็จะใส่ของมาไม่เยอะนะ มีพวกลิป พวก blush on ต่างๆนะคะ นี่ น่ารักมาก นี่ทุกคนชอบมากเลย blush on แล้วก็จะมี ที่ปัดคิ้วด้วยนะคะ อันนี้คือแบบใช้ดีมาก แต่ตอนนี้เราก็กำลังไปบางแสนกันนะคะ
ทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะด้วยความโชคดีก็คือร้านปิดจ้าวันที่เราจะมากินจ้าตั้งใจมามากเอาอย่างนี้เดี๋ยวเรานะคะจะไปหาร้านใหม่ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าเราจะได้กินหรือเปล่าหรือร้านจะปิดอีกนะจ๊ะไปจ้า
ตอนนี้ก็คือจะนั่งดูแล้วนะคะว่ามีร้านไหนที่บางแสนเปิดบ้าง แล้วก็มีร้านไหนที่แบบ อร่อย ใครอยู่บางแสน เม้นมาหน่อยว่ามีร้านไหนเด็ดเผื่อครั้งหน้ามานะคะ จะได้มาลองนะทุกคน ถึงแล้วนะคะ อีกร้านหนึ่งจะคือว่าร้านครัวปลาทูทิดอ้วนนะคะ ซึ่งจะเป็นอาหารแบบ พื้นบ้านพื้นบ้านแล้วก็กินที่บ้านอย่างนี้นะทุกคน แต่เดี๋ยวเราไปนั่งกันเลยดีกว่าค่ะ
ทุกคนอาหารมาแล้วโคตรน่ากินอันนี้นะคะ จะเป็นปลาทูพริกสด แล้วก็จะเป็นปลาทูต้มมะนาวจ้า แล้วก็มีปลาอินทรีนะคะ อันนี้เป็นกุ้งสะดุ้งนะจ้า แล้วก็มีปลาเห็ดโคนด้วยทุกคนแบบจัดเต็มเวอร์ อย่างแรกนะ เดี๋ยวจะลองกินเป็นอันนี้ก่อน น้องปลาทูนะคะพริกสด อันนี้ไม่เคยกินที่ไหนเลยนะ ที่เนี่ยเป็นที่แรก แล้วก็ที่เนี่ยเขาเปิดมาแบบ15 ปีแล้วนะคะ รู้แล้วทำไมเขาใส่พริกสดมา มันจะมีความกระเทียมพริก แล้วคือรสชาติอารมณ์แบบว่าปลาทูทอดน้ำปลานิดๆอะ แต่อร่อยมากเลย ต่อมานะคะทุกคนค่ะ กุ้งสะดุ้งนะคะ มีการปอกเปลือกกุ้งมาให้แล้วนะ นี่ก็คือกินง่ายนะทุกคน กุ้งสะดุ้งคือดีมากเลย คือต้องบอกก่อนว่า โดยส่วนตัวเป็นคนชอบกินอาหารบ้านๆอะไม่ได้แบบว่าอยากได้ร้านเวอร์วังอลังการอะไรอย่างเงี้ย นานมากแล้วนะที่เราไม่ได้ออกมากินข้าวข้างนอกกันนะคะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดเนาะ แล้วก็ช่วงหลังมาเนี่ยแอมไม่ค่อยได้กินอาหารสุกๆดิบๆหรือว่าอาหารทะเลเยอะนะ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ แต่ช่วงเนี้ยเดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปแล้วนะ มีใครคิดถึงบ้างยกมือ แต่ว่ารสชาติเขาแบบ จัดจ้านเนี่ยแต่เอาจริงๆเมื่อกี้ที่ดูราคาแบบว่าอาหารที่เนี่ยก็คือไม่แพงนะทุกคน จานหนึ่งแบบ100 กว่าบาท แต่ว่าจะเน้นนะคะ เป็นเมนูปลาทูนะ เป็นหลักนะคะ นี่เป็นไข่ปลาอินทรีนะคะ คนดูก็คือจะต้องหิวข้าวแล้วหนึ่งมา อร่อยแบบทุกอย่างเลยอะ นี่เรายังแบบไม่ได้สั่งเต็มนะ ปกติแอมมาแอมสั่งของแบบ6-7 อย่างอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่มา2 คนเนาะ <laughs> แต่มันชอบไอ้นี่มากเลยอะ ชอบปลาทู ผัดพริกสดมาก ใครถ้ามาร้านนี้ต้องมากินนะ
เรานะคะ อิ่มแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีกระเพาะที่จะยัดได้ต่อเนื่องจากร้านเนี้ยเป็นร้านที่คนต่อแถวเยอะมากเป็นร้านแบบหอยจอที่แบบเป็นจอปูจออะไรเงี้ยซึ่งเราอ่ะจะไปลองซื้อกินทุกคนเพราะว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่แบบคนต่อแถวเยอะจริงๆและรีวิวเยอะมากเดี๋ยวเราจะไปลองกันนะคะว่าอร่อยหรือเปล่ามาบางแสนทั้งทีก็ต้องกินให้ตัวแตกไปเลยถึงแล้วนะคะร้านหอยจอแม่วันนานะคะซึ่งร้านเนี้ยคือนี่ติดช่อง3นะจ๊ะเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น ทุกคนค่ะจอปูนะคะแม่วันนาจ้ะ เราจะมาชำแหละน้องกันว่าน้องเขาเนี่ยจะไส้เยอะจริงหรือเปล่า อันนี้คือเนื้อปูนะที่แบบ เยอะมาก อร่อยจริง very good ทุกคนคือจะบอกว่าเราก็เป็นหนึ่งคนนะคะที่ชอบดู TikTok ใช่ปะและใน TikTok อ่ะเขาก็จะมีนี่จ้ะ นี่ร้านญี่ปุ่น นี่แล้วตอนนี้เรามาจอดอยู่ริมหาดแล้วก็แบบมองไปเอ้ยร้านนี้นี่หว่านี่เป็นร้านแบบนี้เลยจ้าที่คนเขามาถ่ายคอนเทนต์กันแล้วคือทุกคนแบบถ่ายรูปปังหมด แต่ร้านก็คือวันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะเอ๊ะหรือว่าเราจะลงไปดูดียังไงดีด้วยความคอนเทนต์นะเนาะ ก็คือจะไม่ลงเดี๋ยวก็หาว่าเอ๊ะมึงมาไม่ถึง <laughs> ก็ลงค่ะลงไปสิคะจะรออะไรไปค่ะทุกคนนี่ค่ะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยทุกคน แล้วก็มีเจ้าขนมตรงนี้ด้วยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นร้านของเขาซึ่งเขาก็จะมีแบบมุมถ่ายรูป แล้วมุมนี้ก็จะเป็นมุมกดน้ำเหมือนที่ประเทศญี่ปุ่นเลยอะ ชาเขียวคือแบบ เข้มข้นมาก <laughs> คือแบบว่าเราไม่ได้บอกให้เขาใส่น้ำตาลด้วยนะมันก็เลยแบบว่าเข้มข้นมากเลยแต่ถ้าใครชอบหวานต้องบอกเขานะว่าใส่น้ำตาลนิดนึงนะ ขนมเนี่ยเราสั่งมาทั้งหมดนะคะ2แบบ ก็คือจะเป็นขนมถั่วแดงกับไส้แบบคัสตาร์ดนะคะทุกคนซึ่งถ้าใครไปญี่ปุ่นจะรู้อยู่แล้วว่าขนมอันนี้ดังมากในญี่ปุ่นนะคะ นี่คือ feel เด็กเล่นน้ำทะเลกันจ้า โหยคือแบบคนเยอะนะดูสิแล้วบรรยากาศก็คือชิลเวอร์ทุกคนถึงร้านแล้วนะคะ ซึ่งร้านนะคะก็จะเป็นร้านใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคนซึ่งที่นี่เนี่ยเขาก็ฮิตมาถ่ายรูปนะคะแล้วก็มากินกาแฟกันเยอะมาก สั่งเป็นบราวนี่นะคะ แล้วก็มีกาแฟครับ ซึ่งเราสั่งเป็นกาแฟแบบเขาเรียกว่าอเมริกาโน่นะคะ ชิลเวอร์ทุกคน ซึ่งโต๊ะที่เรานั่งอาจจะเป็นโต๊ะที่แบบไม่ได้อยู่โซนที่ทะเลจ๋านะ เพราะว่ามันจะร้อนมาก แต่ว่าเดี๋ยวพาทุกคนไปดูดีกว่า ข้างนอกตรงนี้ทุกคนเห็นไหมคือ เป็นวิวทะเลแบบนี้เลยนะ คือจะบอกว่าร้านนี้คนเยอะนะ แต่ว่าวิวเขาดีจริงนะทุกคน แล้วก็จะมีโซนนะคะ ด้านตรงนู้นนะคะ ให้นั่งแบบเห็นแบบทะเลเลยนะ หรือว่าจะนั่งโซนด้านในก็ได้เหมือนที่แอมนั่งนะทุกคน ไปค่ะกินกาแฟบางแสนนะคะ ชิลเวอร์ ฟินทุกคน แต่แอมคือมาประมาณช่วงบ่าย 2บ่าย 3แล้วนะคะ ก็เลยมันอาจจะอากาศร้อนหน่อย แต่ความฟินเนี่ยก็คือระดับ 10/10 เลยอะ I love บางแสนนะ บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวน่าจะกลับมาอีกแน่นอนนะคะ เย้หลังจากที่เรานะคะกินกาแฟเสร็จนะคะ จะบอกว่าใกล้ๆกับร้านกาแฟนะไม่ถึง 500 เมตรนะคะ จะมีสถานที่หนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ เรียกว่าศาลเจ้าแม่เขาสามมุกนะคะ ที่อ่างศิลานะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยตั้งมามากกว่า 103 ปีนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะชาวประมงนะคะ หรือว่าคนที่มาขอเกี่ยวกับเรื่องการค้าขายอะไรเงี้ยเขาก็ถือว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ แล้วก็เป็นที่ที่คนอ่ะแวะเวียนมาไหว้ตลอดนะ เพราะฉะนั้นมาถึงที่นี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะว่าที่นี่เนี่ยจะปังแค่ไหนแล้วก็บรรยากาศเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขอนะ เพราะจริงๆ เรายังไม่เคยมานะ ถ้าเกิดใครเป็นคนบางแสนช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะ ว่ามาที่เนี่ยแล้วแบบเป็นยังไงนะทุกคน เมื่อกี้นะคะก็ได้ไปไหว้นะคะ ที่เจ้าแม่เขาสามมุกมานะทุกคน แต่ว่าจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเราไปอ่านนะคะ เป็นตำนานมาเขาสามมุกเนี่ยมาจากชื่อนะคะของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าสามมุกนะคะ แล้วก็ได้พบรักนะคะ กับคนชื่อแสน แต่ว่าตอนที่เขารักกันเนี่ยเขามาสาบานนะคะ ตรงหน้าริมผาบอกว่าถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้รักกันหรือพลัดพรากเขาก็จะแบบว่ามากระโดดที่หน้าผานะ แล้วสรุปว่าแสนเนี่ยก็มีพ่อเป็นกำนันนะคะ แล้วก็พ่อเขาอะจับให้แต่งงานกับผู้หญิงอีกคนนึง แต่สรุปว่าพอวันที่แต่งงานเนี่ยสามมุกอะก็ได้เอาแหวนนะคะ ที่แสนเนี่ยเอามาให้อะมาให้ในวันแต่งงาน สิ่งที่เกิดขึ้นนะคือแสนอะก็เลยวิ่งนะคะมาที่หน้าผานะ แล้วก็กระโดดก็คือจบชีวิตนั่นเอง ก็สามมุกก็คือจบไปด้วยนะคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเขาก็เลยนะคะ บอกว่าที่เนี่ยเป็นแบบที่ศักดิ์สิทธิ์นะ อุ้ยแล้วก็ลิงเยอะมากด้วยนะคะที่นี่ <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าลิงเนี่ยเป็นเหมือนบริวารอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่กับเขาสามมุกเนาะใครมาบางแสนนะคะแล้วเจอแบบว่าผู้หญิงยืนอยู่หน้าผาก็โปรดรู้ไว้นะคะ ว่าอาจจะเป็นเจ้าแม่สามมุกหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปกินยำกุ้งเต้นกันนะจ๊ะขับรถเข้ามานะคะจะเจออีกที่หนึ่งนะคะก็คือ ศาลเจ้าแม่สามมุกนะคะซึ่งเป็นศาลจีนนะด้านบนนะคะจะมีเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเลยค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านกุ้งเต้นแล้วนะบางแสนซึ่งจะบอกว่าเราอะมาตอนร้านเปิดพอดีเป๊ะก็คือ 5:30 นนะชื่อว่าร้านเอาเฮยกุ้งเต้นนะคะซึ่งที่นี่เนี่ยตอนมาเนี่ยบอกได้เลยนะว่าลมแรงมากก็เลยต้องใช้มือถืออัดนะคะเขาจะมีนะคะทั้งแบบปลาร้าแล้วก็ไม่ปลาร้านะแล้วก็เขาก็จะให้เลือกนะคะว่าเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากนะคะซึ่งก่อนที่จะมาถ่ายเนี่ยเราก็บอกพ่อค้าเลยนะพ่อค้าเขาเลยบอกว่า ตอนผมทำผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับอะไรอย่างนี้เราก็เลยเข้าใจทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนิดนึงนะคะเขาก็จะเป็นนะนี่ กุ้งเป็นแบบนี้เลยนะคะซึ่งแอมไม่เคยกินกุ้งเต้นเลยนะอันนี้เป็นการกินกุ้งเต้นครั้งแรกนะคะคือบรรยากาศตรงข้ามกับร้านอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึง นี่จ้ะ เห็นพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็บอกว่าเป็นทะเลนะจ๊ะใครที่อยากมานะคะก็สามารถมากันได้นะที่วันนาพาร์คนะคะร้านเขาก็จะเปิดตั้งแต่ 5:30 นนะคะจนถึงแบบน่าจะประมาณ 2-3 ทุ่มมั้งแอมอะมาร้านเปิดนะแต่ดูคิวดิ คิวโคตรเยอะเลยอะทุกคน ใครจะมาร้านนี้นะแนะนำว่าให้รีบมาตรงเวลาไม่งั้นคุณอาจจะรอคิวนะคะเดี๋ยวไปดูเลยนะคะว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ